รู้สึกว่าดีนะครับ เกาะติดสถานการณ์ชีวิตล็อกสตาร์ที่กำลังจะทำสถิติใหม่ของโลกนั่นก็คือนี่คือความตั้งใจอันสูงสุดของ กูเลยทีเดียวกูจะทำ Guinness Book World Record ศิลปินที่ไลฟ์ติดต่อกันนาน คือ2 วันมาแล้วที่ คนดูเยอะมากเลย แล้วก็มี การเรียกว่าส่งโฆษณามาอย่างนี้มันรู้สึกสนุกสนานและครื้นเครงในเพจของเราดังนั้น เสียงภาคจากพันธมิตรนั้นรู้สึกว่า ดีนะครับ เกาะติดสถานการณ์ชีวิตล็อกสตาร์ที่กำลังจะทำสถิติใหม่ของโลกนั่นก็คือ นี่คือความตั้งใจอันสูงสุดของ กูเลยทีเดียวกูจะทำ Guinness Book World Record ศิลปินที่ ไลฟ์ติดต่อกันนานที่สุด ไลฟ์ทุกวันอาจจะทำ1 อาทิตย์ก็ได้ถ้าเมื่อไหร่ที่มึง บอกว่านานที่สุดแล้วกูจะพอเมื่อนั้นช่วยส่งข่าวมาบอกกูหน่อยก็แล้วกัน <laughs> นะครับท่านผู้ชมครับ ดีงามมาก ผมรู้สึก ดีมากที่ มีการเข้ามาชมกันแบบนี้นะครับเพราะว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ผมพยายามจะ บอกกับพี่น้องประชาชนว่าสิ่งที่ผมทำนั้น พูดแล้วพูดอีกไม่รู้จะเข้าใจหรือเปล่านั่นก็คือการทำสิ่งเหล่านี้เนี่ย เป็นเรื่องที่ ช่วยชาติบ้านเมือง นะครับไม่ได้ทำเพราะว่าอยากจะให้หลุดพ้นจากคดีเพราะคดีผมมันจิ๊บจ้อย ลูกผู้ชายอย่างผมนั้น โอ้ยสบายแหมเรื่องแค่นี้ ชายชาติทหารนั้น ต้องมีความ ภูมิใจในศักดิ์ศรี ของตัวเอง เมื่อได้พูดออกไปแล้ว ได้ตั้งมั่น ในสัจจะว่าจะรับใช้ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็ต้องทำเช่นนั้น ต้องรับใช้ประชาชน ต้องมีความเชื่อมั่น ว่าสิ่งที่เราทำนั้น ดีงาม กับ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราได้ทำสิ่งที่ดีงามให้กับโลกนี้ นั่นต่างหากคือความศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ความภูมิใจ หาใช่การที่คุณ มีเงินเยอะแยะร่ำรวยไม่ และสิ่งที่ ผมมีความภูมิใจเป็นอย่างนักหนานั่นก็คือ ได้ช่วยเหลือคนลำบากยากจน ไอ้เรื่องที่จะต้องการ มี ยศถาบรรดาศักดิ์หรืออะไรก็แล้วแต่นั้น หาใช่ความต้องการของผมไม่ สิ่งที่ผมต้องการคือ ผมต้องการที่จะช่วย ที่จะให้ ที่จะรับใช้ ทุกชีวิตที่อยู่บนโลกนี้ที่เขาต้องการความช่วยเหลือ ผมจึงได้เรียนให้ทุกท่านทราบเสมอว่า ไม่เคยคิดจะเล่นการเมือง ไม่เคยคิดที่จะ ทำการสิ่งนี้แล้ว เอาชนะใครต่อใครได้แล้วจะไปเล่นการเมืองเพื่อเป็นตำแหน่งใหญ่โตซึ่ง สาบานได้ว่าไม่คิด เพราะเท่าที่ทำอยู่นั้นก็ดีอยู่แล้ว ถามว่ามีอำนาจบารมีหรือเปล่าไม่มีหรอก ไม่มีผมไม่ได้มียศอะไรนี่ผมไม่ได้เป็นนายพลไม่ได้เป็นตำรวจเป็นทหาร ผมเป็นประชาชนธรรมดาผมเป็นนักร้องและผมจะเป็นสิ่งที่จะบอกว่าไม่ว่าคุณจะเป็นอะไร ตำแหน่งแห่งหน อยู่ที่ไหนก็ตามคุณสามารถรับใช้ มวลชน รับใช้ปวงประชารับใช้ สถาบันได้ทั้งหมดทั้งสิ้น ดังนั้นทุกคนต้องร่วมด้วยช่วยกัน แต่สิ่งที่ผม ต้อง เฉพาะเจาะจงไปนั้นก็คือ ว่าเราเองนั้น เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วคือมีหัวใจที่เป็น soldier soldiers old soldier never died We will fight until the end of our day, the end of our times. We're gonna win. We're gonna beat them. For what? For peace, for love. เพราะความสงบสุขเพื่อความสงบสุขของปวงประชานั่นเอง มีกินไม่มีกินช่างมัน ยากจนข้นแค้นช่างมันนอนที่ไหนก็นอนได้ แต่ขออย่าให้นอนใกล้คนหลายใจก็พอ <laughs> กูนี่ไงสัส หักบุมซะงั้นดู คนแก่อยากมาดูคอนเสิร์ตด้วยเหรอคืออย่างนี้ถ้าจัดก็จัดได้ให้ใครจัดนะให้ใครจัดให้ล่ะครับ ถ้ามีคนจัดให้ผมก็ไปเล่นให้ได้ จัดในฮอนะจัดในฮอจะได้ไม่ตีกันอย่าง Impact Arena อะไรอย่างเงี้ยก็ไปจัดได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็น มีคนถามว่าผมอาบน้ำหรือยังอยากบอกว่าผมอาบน้ำไม่บ่อยมากนัก วันหนึ่งครั้งหนึ่งก็ถือว่าโอเคแต่สมัยก่อนนั้นก็อาบบ่อยบ่อยมันจะอาบไปทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ เนื่องจากที่ไม่อาบน้ำบ่อยเพราะไม่ได้ไปไหนเลยวันวันหนึ่งก็เดินไปให้อาหารปลา เดินไปเอาหนังสือพิมพ์บ้างเดินไปหน้าบ้านกวาดโน่นกวาดนี่นิดหน่อยยกขยะไปทิ้งก็อยู่แค่เนี้ย ถามว่าออกกำลังกายไหมออกสองคนก็เล่นออกกำลังกายกันอยู่สองคน ไม่ทิ้งประชาชนแน่นอน ผมยืนอยู่เคียงข้างประชาชนเสมอ ไม่มีทาง ทอดทิ้งประชาชนผมอยู่เคียงข้างประชาชน แน่นอนและเทิดทูนสถาบัน นั่นคือสิ่งที่เป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีของชีวิตผม ผมไม่ไปไหนอ่ะไม่หนีไปไหนทั้งสิ้น เข้มไปไหมเนี่ยอยากถามเรื่องอะไรครับเอาละนะ อันไหนคือน้ำจิ้มของอันนี้ไม่ทราบได้อันนี้เหรอ
อันนี้ใช่
เอาไปวางไว้หน้ากล้องอ่ะ ดีนะวางหน้ากล้องอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าวางหน้าโจแล้วก็เสร็จเลยพี่ก้องเขายัง ไม่ aggressive เท่าไหร่แต่พี่โจเขาตัวจี๊ดอ่ะ <laughs> คือถึงตอนที่ ขำก็ช่วยกันขำด้วยนะฮะท่านผู้ชม
เล่นมุกอย่างนี้คนดูก็เยอะตาย
ก็เยอะมากสิฮะ นะครับ
เดี๋ยวเยอะขึ้น
แบตไม่หมดอยู่แล้ว นี่ เธอเอาเสียบหน่อย ผมยินดีมากที่ผมได้ เป็นกำลังใจกับทุกคนและเป็นแรงบันดาลใจ แรงบันดาลทั้งแรงบันดาลใจและแรงบันดาลชัยให้ทุกคน ให้ทุกคนมีความฮึกเหิม ในการต่อสู้เพื่อชาติเพื่อบ้านเมือง ไม่อยากพูดถึงเรื่องเดิมๆเพราะเชื่อเหลือเกินว่าแค่ทำแค่นี้ก็ ออกดอกออกผล แต่จะทำงี้เรื่อยๆจนกว่า บ้านเมืองจะสงบสุขอย่างแท้จริงไม่ใช่มีคลื่นใต้น้ำตรงโน้นตรงนี้ไม่ได้ ผมไม่ยอม และผมเชื่อเหลือเกินว่า คนที่เขาดูแลบ้านเมืองก็คงไม่ยอมเช่นเดียวกัน เพราะนั้น อ้าว ตะเกียบมันล่วงได้ไงหรือว่ายังไงง่วงนอนเหรอ ง่วงนอนเหรอง่วงนอนมันไม่ไปนอนอ่ะ เพราะอยากได้ Guinness Book อ่ะ World Record ผมจะยืนอยู่เคียงข้างประชาชนคนยากคนจน ให้ทุกท่านรู้เอาไว้ ผมจะยืนหยัดเคียงข้าง ทั้งคนยากคนจนคนร่ำคนรวยพี่น้อง ที่ มีความงามในจิตใจ ที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ที่รู้คุณแผ่นดิน ที่รู้คุณประเทศชาติ ที่เข้าใจว่าสิ่งที่ผมทำอยู่นี้นั้น เป็นสิ่งที่ ถูกต้อง ไม่ต้องสงสัย ใดๆทั้งสิ้น ทั้งพูดอยู่อย่างนี้จะตรวจยาเสพติด ให้ดูทุกวัน เดี๋ยวนี้ก็จะตรวจอีกเดี๋ยวให้คนไปซื้อมาอีก ตรวจทุกวันน่ะ ถ้าใครจะว่าเพี้ยน เพี้ยนก็ตั้งสายได้เรื่อยๆตึงไปตึงไปหย่อนหน่อยเพี้ยนตั้งอีกตั้งแล้วตั้งอีกให้มันตรงอ่ะตรงคีย์ตลอดอ่ะ ไม่ใช่คีย์ธรรมดาด้วย เป็นคีย์นักดนตรี <laughs> เพราะกูเป็นคนตลกอย่างนี้ละมั้งมึงจะคิดว่ากูบ้าหรือให้มึงเข้มๆแบบเมื่อก่อน แต่พี่เข้มๆแบบเมื่อก่อนนี่ไม่ได้นะเข้าใกล้ไม่ได้ไม่ให้เข้าใกล้เลย ให้เข้าใกล้เฉพาะผู้หญิงเท่านั้น ผู้ชายไม่รู้จะเข้าใกล้ทำไมเพราะไม่ได้ชอบ body หมายถึงไม่ใช่บอดี้สแลมนะไม่ได้ชอบ body ผู้ชายชอบ body ผู้หญิง เข้าใจไหมฮะมันเป็นอย่างนี้นี่เอง จะนั่งคุยกันให้เป็นเรื่องเป็นราว ให้ความรู้ประชาชนก็เปิดเพลงฟังให้รู้สึกมันสนุกสนานไปด้วย ไม่ต้องไปทำอะไรให้มัน ก็เป็นการทำศึกนั่นแหละแต่ทำศึกด้วยความเชื่อมั่น และด้วยความ มั่นอกมั่นใจ ว่ามีคนสนับสนุน ถึงได้ทำ แล้วไอ้อันนี้มันยังไงอ๋อมันมาแล้วนี่ถามใคร ถามอีเอิบมันนะสิ <laughs> เดี๋ยวนะเอ๊ะอะไรเนี่ยมันคืออะไร There was problem connecting to OneDrive.